ครับคลิปนี้มาดู RCBO ของ Nano Main เบรกเกอร์กันดูดนะครับ กันไฟเกิน ไฟรั่ว ไฟช็อต ช็อตลงกาวฝนตกน้ำท่วม อะไรนี้ก็ใช้งานได้นะ อันนี้เป็นตัวใหม่เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนแทนตัวเก่าที่ใช้งานไม่ได้ เพราะว่าเนี่ยเวลาเช็คเช็คตัวนี้แล้วมันกดไม่ลงไปแล้วนะครับ อันนี้สามสิบสองแอมป์ต่อให้เขาบอกว่าสายไฟจากมิเตอร์ไฟฟ้าเข้าด้านบนเท่านั้นนะครับ เข้าเข้า อันนี้ neutral อันนี้ไลน์เข้าให้ถูก เขาบอกว่าถ้าคำเตือน การต่อสายไฟไม่ถูกต้องตามคู่มือทำให้เบรกเกอร์ชำรุดเสียหายได้นะครับวิธีต่อก็เป็นแบบนี้นะ อันนี้ทางออก อันนี้ทางออก neutral อันนี้ทางเข้า neutral นะครับลายเช็คแล้วว่ากดกดตัวนี้แล้วมันมันมันไม่ทิปนะตัวเนี้ย อันนี้ฝนตกน้ำท่วมอ่ะที่เคยใช้อ่ะก็ไฟรั่วก็ตัดนะ ใช้ได้นะครับ ใช้งานได้ดี แต่ตัวนี้มันใช้งานมาหลายปีแล้วตัวตัวเดิมนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู ตัวตัวเดิมเนี่ย มันกดแล้วมันแข็งไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่าถ้าเกิดมันช็อตขึ้นมาก็เลยต้องเปลี่ยนนะนะครับตัวนี้ตัวเดิมที่ใช้อยู่กดแล้วมันเนี่ย กดแล้วมันไม่ทิปนะเนี่ยปกติผมเคยกดแล้วมันต้องเด้งเป๊ะกลับมานะครับ เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็ต่อถูกนะเดี๋ยวลองมาเปลี่ยนนะครับ ปกติมันจะต้องกดกดแล้วมันจะต้องทิปลงไปนี่มันไม่ลงนะ ตัวนี้ใช้อยู่ก็ฝนตกน้ำท่วมทางในครัวก็ เอ๊ะว่าไฟเป็นไรแล้วมันลงกาวมันก็ตัดนะใช้ได้นะกดไงก็ไม่ไม่ไม่ทิปตัดนะครับ เปลี่ยนลูกใหม่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามนี้นะ ตามที่เขาระบุเอาไว้ เปิด อันนี้ลายนะ อันนี้นิวตันก็ตรงนะครับ เช็คอ่าได้นะครับ กดแล้วเด้งอย่างนี้ถึงจะใช้ได้นะกำลังนับถอยหลังอยู่ ครับเรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ต้องกดตัวนี้แล้วทิปนะครับ เนี่ยตัวนี้มันกดไม่ลงนะเนี่ยเวลา เนี่ย ต้องลงถึงจะกดไม่ทำงานนะ เช็คไม่ได้ เราก็ไม่รู้ว่าตอนมันช็อตมันจะตัดหรือเปล่าก็เลยเปลี่ยนใหม่สองร้อยกว่าบาทนะครับ รุ่นเดียวกัน ก็สามสิบ